พลทหารมะอีลาโตะลู สังกัดหน่วยเฉพาะกิจนราธิวาส สามสิบสอง หน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินกองทัพเรือ หน่วยปกติสังกัดกองพันทหารราบที่เจ็ด กรมทหารราบที่สาม กองพลนาวิกโยธิน ค่ายมหาสุรสิงหนาถจังหวัดระยอง ถูกคนร้าย แปด คนบุกใช้ปืนจี้ อุ้มหายออกไปจากบ้านพักของภรรยา ขณะที่เขาลาผลัด พักราชการ หก วันรีดข้อมูล บังคับให้เป็นสาย เพื่อเตรียมที่จะบุกโจมตีฐานทหารกองร้อยปืนเล็กที่สอง บ้านยือลอตำบลบาเระใต้ อำเภอบาเจาะเป็นครั้งที่สอง หลังจากที่ก่อนหน้านี้บุกเข้าไปถล่มฐานดังกล่าว แต่ไม่สำเร็จ และถูกวิสามัญไป สิบหก ศพ หนึ่งผู้บังคับบัญชาบอกว่าพลทหารมะอีลาได้ปลดประจำการในวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา แต่เขาขออยู่ต่อเพื่อทำงานให้ประเทศชาติ และช่วยเหลือเพื่อนอีกหนึ่งปี ดังนั้นการสูญเสียพลทหารมะอีลาจึงสร้างความเสียใจให้กับผู้บังคับบัญชา และเพื่อนทหารด้วยกันเป็นอย่างมาก
Flame, where there is a flame, someone's bound to get burned. But just because it burns doesn't mean you're gonna die. You gotta get up and try, try, try.